กสบายดีปัจจุบันนี้ข้าพเจ้ากา็อยู่สถาน,นีเมืองไซแขวงตุมไซเนาะกาเดินทางมาจากนครเวียงจันกลับมาฮอดแล้วลาข้าพเจ้าก็าได้มาซื้อปีโตเนาะซื้อปีโตเพื่อกลับไปเมือง,งหลวงพระบางข้าพเจ้าจะอยู่นี่สองคืนแล้วก็สิกับออ่าอ่าาหลวงพระบางเนาะแล้วก็ซไปอยู่ลหลวงพระบางวันคืนสองคืนอีกแล้วก็สิกลับเวียงจัน ก็ซีบรีค่าไปวังเวียงดอกเพราะว่าเวลามันสั้นก็ชิี่รถไฟาดเราไปเนาะกามเลือดตุกๆจก็เลยฟ้าดเเนาะก็ ได้บอ่อพื้นหนึ่งได้บอ๊อบเข่าในเมืองนี่ละ่ะเอ่อบอ๊อดกายเราเข่าในเมืองคงแหนมแถวอ่านั่งได้สามคนบอ่อบข้างหลังนี่บอ่ <c oughs> ออขอบใจให้คนนั่งใส่หรอ เอาเห็นน่งนั้นบออเออโอ้ยค่าค่าซื้อปีหยุนค่าซื้อปีอีกปีปีกับเมื่อไหล่ะกลับเลยกลับบอบลับมื่อไรเมื่อไรเดี๋ยวบ่มื่อถือเออเมื่อถือจะกับมาตีเบียงกันบออืออือเดี๋นี่ก็ได้ซื้อปีแล้วเออซื้อไปมืางซื้อแต่เพิ่มมาเลยนี่กับบอซื้อนี่ก็ได้ ปั yeah. Yeah. จจุบันนี้ข้าพเจ้าก็หลังาก่ลงสถานีแล้วเนาะใส่เสื้อปีกับคือว่าซื้อปีกับแล้วก็บสีกราบมะฮือที่นอนอีกจักบสองคืนก็บสีกราบไปรวมขบังกับกับบุ้ว่า ราคาลเฟนานี่ปีนี้หลายปันไหนการจะออกสิบพัต่ว่าปีนี้ั้่ว่าปีการทก็มาการจม,มาแต่วาพีน่นอกห้า <c oughs> หลายคนหลายกันด้วยมาน,นั่งไปจกว่าก็มีพี่น้องก่แที่นอก Wow, 10 pian pen you can't put in my... Yeah, I'm here at uh... Nguyen Sai District, Nguyen Sai uh, Province. After I get off on the train, yeah, I buy the train ticket right away to go back to วรวมระปบางโรเวนส์อาเตอร์เซเกไนส์ย่ะ,อ,อ,ะอันนี้ก็เป็นขวดน้ำก่อที่นอ้องขวดน้ำก่อออก็จะเจออยู่หลังจากสิบเจ็ดเดือนเนาะกลับคืนมากับสถานนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนอยนึง หนักบ่ขึ้นมา ออ,อยย้ส่วนยกมือใช้รถเห็นกล้องนะแต่ตแยังบเลืล่องอะไรข่อยลรื่องแล้วข่อยเนี่ยพอข้าเจ้าก็เรื่องเหรอข้าเจ้าก็ลรื่องแล้วเห็ตลาดนะ

ไปกม่าิกยนี่วัดท่านหลวงว่าพูดวัดท่านหลวงนะเจ้าชิดสลองพ่อมท่านหลวงท่านนั้นนะเออบุทท่านหลวงมากาเจ้าสลองรถขระเจ้ากันวัดท่านหลวงกันเออ bán đô hô luôn à cố gắng lion đô cố gắng xin cố gắng lion xinh cố gắng xin cố gắng lion đô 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 cố gắng ไปยูนแล้วคอยก็ไปหลังจากที่นี่แล้วก็ไปลงน้ำท้าเดีย่ยแล้วก็ไปอุอองสเสลียเนีโอ้ตอนนี้แล้วสุดนี่ว่เฮดเดอรหู้วามาเจ็เฮดเดอรหู้ยววับถามมาเต้เงจัดหรือวะ

Uh, district uh, Udom Sai province. Oh, Udom Sai nào After 17 months, come back again. Uh, Udom Sai, Udom Sai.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  Udom Udom à? Okay, I'm for the nerve. ค่อยลงแถวตลาดตัวน mm hmm ั้นบนห้องโฮเทลนะบนแคม่านะโอ้ยหากระบออุ้งศรีมืดหนึ่งมืดมืดกันนะบนตลาดอะมืไอนี่ยเลยจีิตต่อหาได้มีพวกนี้พวกนี้นะมี มีคนอยู่อีกเนาะพราเจ้าก็มาที่เวียงจันทร์ามาที่เวียงจันทร์แล้วก็มาที่เวียงจันทร์พระเจ้าก็ะซีมาลินมือหนึ่งเบื่อพราเจ้าก็กลับแล้วเออไอน้กรอ่อนบอลตลาดก็ บ่บ่อ่อนบ่นนี่นะเข้าไปในนี่นะบน่นอยังก่อบ่เพรงันผักแก้วแก้วนี่นะเออเอาบ่นอันสมุทรซอนของท่านเกษรบ่เนี่ยนะนี่นะ <โอ S 1> นนเข้าไปนี่<ล>ะนะเออเออเออแล้วเจ้าบุญจื้อข่อยมาข่อยมาปีกไก่ข่อยมาปีกไก่นี่คะแนนเจ้าหนึ่ะตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นมื่าไหร่นี่ uh, บอกเมือ่อไหร่ร่างหู้เลยวะไหร่โอ้ท oh. ให้เบิ้งด้นะ่ะท <Hey. S 2> าให้เบึ้งดู นี่ครับพระเจ้ากำลังทำโองแรมเนาะว่ากับมหันต์แล้วก็เดินว่างของพักแหงวังแต่ว่าคันมีราคาถึกนี่ครับพระเจ้าก็จิอยู่เลยอย่าเอเวทินต์ฟอร์ออัสกิงเดอเดอะเดอะเดอะโฮเทล o อเดอ guest house บ้ารถโอ้สามแสนแสนเจ็ดสิบพันก็มีเจ็ดสิบพันก็ยังอยู่บ่าน โอเคบางทีก okay. mm ็ช hmm. no. yeah, ีวอย่นี่เนาะไ่รู no. Jimmy, ้ว yeah, ่า yeah, จ <c ười> <Right, S 1> uh ิปุ่นเท่าไหร่เนาะที่นี่มันแสนเจ็ดสิพันแล้วซีไปไปถามกับเจ้าบึงเนาะอย่าอัสแตเอาวิ่งเงินพักรักตัวอย่างลิทเทอะวิซัยแสนเจ็ดต่อื้นเนาะสนเจ็ดต่อื้นแล้วแถวพักเจ้านอนอยู่เแล้วอรน กะเท่าเฉลก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าขับเจ้าสิลองตัดสินใจอยู่บนไม้บิง่งข่าว่าคำแ,แข่งรถเจ้าขับเจ้าก็ย้ายได้มือนนอ้อนึงเนาะบ่เป็นหยังเอ่อว่าเสายเอ่อมีเตอันนี้ไปไปเท่านี้นึงหรอกไปโอเคด้วยคอยอยๆสิลงนี่ก็ได้เถิดอันน<ป>่ะโอเคขคอย,อยอส,สิยงลงนี่ก่อนเพราะว่ามุดเจ้าก็สินั่นนะก็ย,ยังสิพันคือเก่าเนาะแม่นบ่เจ้าบ่ตื่อข่อยเด้อข่อยมาปีก่อน ตีกานี่เขาเจอเจ้าอยู่เขาอยากไปปปิดปินพูนั่นนะเขนพูนย่ก่นพูอย่งก่อนผู้ธาตผู้ธาตเหรอเป็นผู้ธาตเมืเป็นพูนะป็นพูเลยนะเขาเนพูอยู่ก่อผู้ผู้คู่บ่ผูคู่บู่ขึ้นไปแล้วกขาเจ้ามาเป็อยูซอมบิวก็เออเออผู้โทนะผู้โถอ่ะไปไกลบ่ ไ้ตืมัันีจกรถนี้ไปรถนี้ไปชงได้ใต้ยุ่นป่ะว่าไ่ได้ป่ะครูโทษเขาเลยก็โอเคมีตียางกับเอารถจักขึ้นไปเขาจะมาเอารถจักรถใหญ่ขึ้นไปโอเคแต่ว่ารถนี้ไปโบไปฮอดมาะมาไปนอนกลางเต็นนนต์โอเคโอเคฮะชี้ศึกษาบึ้งเยอะอ่ะขอบใจด้อยโอเคครับ ที่ร้องร้อนมันไ่เบินน้งเนาะทีร้องรอง้อนไเบิ้งว่าจะเป็นอะไรการนี้ก,ะกระตูมไซรัลขับเจ้ากระจืองั้นหลังนี้ดีเนาะขอแบนกระมีนี้สถานที่เลือ,ลอมมอสซ้นเนาะ คนมาทนสุเร่อง้าทำนนแต่ดว่าซากคนในชันารกันเนี่ยไ้รา่ด้อย่างเดียวเอาเนื้ันคเอา้เดียวอันห้องชื่อาะค่อยนะจะว่าร้อยเจ็ดสิบพันบอเ่หรือว่าเจ็ดสิบันลดาไร้บ่ไ่่ดกขึ้น่นฮะโอ้ว่าหนึ่งวันนาบ้งหลวงนี่น่ะฮะคืออรับบนี้ ไม่อยังเป็นชิดนาะยนใจมาไปซม้แเจ้ามาเลยไหมแล้วลุกไปอะไรมันจะขึ้นจริงเห็งนพกันด้จงไป้งที่ร้องน่นอนบนไม้บึงพิดกายพิดก้อนี่น่ะนอนอยู่แถวพุ่น ตัวได้ห้องข่มะเอาตุลุมเด้อสันลุมบ่ขวายเอาเตีงเดียวให้ซกคนนอนนำกันสำเนานะเจ้าผู้เดียวสั้นสองพดอ่ะนัมีขนไดเลื่อนวะเป็นี่ขนาดขึ้นเนาดยาเป่จขนาดเรือนเจ้าเจ้าออกอ่ะนะออกไล่ได้หนนะอยโฆษณาเจ้าเลยได้หนีแม่ละแม่แมห้องแฮมซื้ออย่างนาะ ฝากนเตะวีใส่เอาส,าสอนะั่อเนาะฮะเอาสัองเลยนะั้นส,สองกรลุดตัวขั้นขั้นสองนะสั่อง<ม>แหงเพิ่มขึ้นเสร็ขึ้นแหงขึ้น <laughs> เตียงเดียวเอาเส้นเจ็ดสิบพันบาเพ<ม>ราว่าพอเดเดียวโเปิดแอร์ท่นเปิดเอาซอ,องสนอืมเบ่เ่เอปลแต่ว่าเขาก็มีรีโมดพราว่ามีอันสวิงเลือด,ดรีโมทมีเร์ก่น้าเยวเพเาะเอาเส้นเจ็ดพันใจเอาแอร์นะเอาซองเสนเลยโอเค Speaker, ข่อยบอกมันหนาวแล้วนตยามนี้นะชิเปแอร์เพไาะเดนว่มันเยินบมเย็นลยากนนอนเถอะแต่างนีปน่งก่อนอีลุงทเขาจะไปวัดภูธาโอ้มึงหลาพุ่นเมืองหลาพุ่นโอเคในรถตู้ในห้องเีนเกานมีอ๋อมีแล้วเราจะติดต่อเน <Okay. S 1> onun, าะีด um ้ จะไปเมืงหลาโอเคเพราะว่าที่ไปมื่อนี้ท่านไปมื่อนี้แล้วเพราะว่ามืออื่นท่านามโม่ได้ปท่านนีเวงเมีคนอยากไปมึงหลาเออมึงหลาใ่กาไก่จากนี้กลายเติมเนาะมืงหลาวัดพระเจ้าสิงค์คำวัดพระเจ้าสิงคคำอยู่ ฮัลโหลยุงเหี้ยอาจจะลิ้นเหี้ยโอเคคนมิกาคอยถามเจ้านะครับถามเจ้าคนมิกาการขาพเจ้าอยู่นี่ก็เป็นโรงแรมเอ่อแค่ว่าลิทุยไซเนาะการห้องนึงแสนเจ็ดเนาะห้องนึงแสนเจ็ดการที่พักอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเออแล้วท่านที่ไปนี่กาไป ก็น่าวัดพุทธาสเลยนี่ข้างนะอกเนาะก็น่าวัดพุทธาสเลยก็ขึ้นไปนี่ก็แม่นวัดพุทธาสแล้วมี่วัดพุทธาสเลยนี่พี่น้องเนาะกะ็ไก่จากบ้านข้าพเจ้าปลายเติมเนาะเป็นวัดพุทธาสแล้วก็ไปพุ่นก็แม่นที่เป็นหอพิพิธภัณฑ์ของมึงไซรุมไซรเนาะและะ้วก็ หลายๆบอ้อนที่เป็นน่าสนใจเนาะก็มีวัดอ่ามีภูโทษท,ที่ว่าข่าบเจ้าอยากไปแต่ว่ารถหนีบ่ฮอ,อเดเจ้ามาแตะลูกรถจักไปเนาะรถจักไปภูโทษแล้วก็อ่าสลายก็กกขนนาา้าเจ้าคนมักไปกลางเจ้นยามือยามืออ่ากลางคืนเนาะอยู่ภูโทเนาะแต่ว่าข่าวเจ้าเจตบอข้าวเจ้าเป็นกู้เชื่อเนาะ ที่ว่าข้าพเจ้าจะไปก็เป็นผู้โทูละ่ะกับมาฮอดนี่ข้าพเจ้าก็เป็นคลิปที่ว่ามาฮอดไหมก็ที่เขา้าไปหาห,หาห้องเนาะหาห้องแล้วก็ก็ที่ออกไปกินข้าวกินน้ำเนาะ so I'm a l r e a d y g at the room at the guest house like I had 120,000 kip Per night yeah about uh, thirteen dollars yeah about thirteen dollars for per night. so over here as a Fu temple I will been up there and I try to stay across here so so thank for watching but don't forget to like comment and subscribe if there please พอปัจจัยเข้ามาชนอย่าลืมไปไล่เข้าไปเห็นหรือไต,ตามนะครับเนาะ mm hmm. พบกันใหม่คลิปหน้า mm hmm. การที่ไปหากินข้าวกินน้ำเนาะอ่ะบายบาย